สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเดินทาง ทางโดยสารเรือเฟอร์รี่นะคะที่จะไปที่เกาะติโนส ประเทศ Greece นะคะซึ่งเรา plan ไว้ว่าเราจะไปเดินป่าแล้วก็ ไปชมการจักสานซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของ Tinos Island นะคะ แล้วรวมทั้งเราจะไปเรียนรู้การทำอาหารด้วยค่ะรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปถึงเกาะทิโนสแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงที่โรงแรมที่พักแล้วนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะคะ ซึ่งก็ดึกมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ เจ้าของโรงแรมก็จัดที่พักไว้ให้รวมทั้ง บริการอาหารเย็นให้ด้วยนะคะ
Tiny room.
ที่พักก็รู้สึก สวยและก็สะอาดนะคะ สะอาดสะอาดสะอ้านสีขาวส่วนใหญ่นะคะ มีห้องครัวห้องน้ำที่ ลงตัวเหมาะเจาะนะคะสำหรับคืนนี้ก็ขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ
อาหารเช้านะคะ เขาจัดได้น่ารักมากเลย
ค่ะหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางเพื่อที่ไปศึกษา
Peel it off
การจักสานของ
and then find the hard parts or the parts that are
หมู่บ้านนะคะซึ่ง เป็น วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะที่ชาว
the good canes, so to say.
ที่นอสนะ คะเป็น
Nothing gets wasted though, even the, let's say,
ช่างฝีมือในครัวเรือนนะคะ ซึ่งเป็นการจักสาน
disadvantage, if I may use the term canes,
จาก
they are being used
วัสดุท้องถิ่นธรรมชาตินะคะ
for another
ซึ่งก็น่า สนใจมากเลยนะ
purpose for the baskets, maybe something
คะ พวกเราเยี่ยมชมแล้วก็
ornamental, or and
วิทยากรให้ความ รู้นะคะก็
he was here, his father did this, his grandfather did this, so he's already the third generation of
รู้สึกเป็นเกียรติแล้ว ก็ภูมิใจที่ ได้มา เห็น ของจริงนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
basketry.
และจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้การทำอาหารท้องถิ่นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เจ้าของบ้านก็ออกมาต้อนรับพวกเราแล้วก็ให้การ ความเป็นกันเองอย่างดีเลยนะคะ
Ναι.
Μπάγιο, ε. Τίποτα. Μπράβο, μπράβο. Έχετε και εκεί στο κουμάρο, πάτε εκεί στην αίθουσα, πάτε.
We're in Nicoleta's garden and we're ready for the cooking class.
Μπράβο, ναι. Με τη φρέσκο τυρί τι είναι;
So it's like a stuffed pastry with a traditional cheese
Θα τους έλεγα για το τυρί, Επαμεινώντα.
นี่คือเรากำลังเรียนการทำขนมนะคะ จากคุณแม่บ้านที่นี่นะคะ ซึ่งเขาพยายามที่จะโชว์เราว่าการ cook ที่นี่นะคะทำอาหารที่นี่ไม่ยุ่งยากเลย Everybody do this.
That your dad has found his passion.
Ψήνω το κολοκύθι και βάζω αλάτι και το αφήνω μια ώρα πριν.
Please. ค่ะหลังจากที่พวกเราได้ร่วมกันทำอาหารแล้วก็รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็มาพักผ่อนกันที่ Music Festival นะคะ ซึ่งเป็นดนตรีพื้นเมืองนะคะ จากนั้นก็ถึงเวลาที่พวกเราจะรับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ พวกเรามีกิจกรรมทั้งวันเลยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานมากค่ะ นี่ก็เป็นการเก็บภาพบางส่วนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ